สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันศุกร์ที่ 8 พฤษภานะคะสำหรับเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาทองคำก็ร่วงลงไป 7 เหรียญนะคะ ก็คือร่วงลงหลุด 1,187 แนวรับแรกที่เราให้ไว้นะคะ ตั้งแต่ในช่วงบ่าย แล้วก็ลงไปทำโล 1,178 นะคะ แล้วก็ดิดกลับขึ้นมาได้ปิดที่ 1,184 อย่างไรก็ตามยังมีปัจจัยลบนะคะ ก็คือค่าเงินดอลลาร์กลับมาแข็งค่าขึ้น แล้วก็ราคาน้ำมันก็ปรับตัวลดลงนะคะ นอกจากนี้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรทั่วโลกที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ ก็ทำให้นักลงทุนลดความสนใจในทองคำลงสำหรับวันนี้นะคะ จะมีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่จะประกาศในคืนนี้ อันนี้ก็อาจจะทำให้ตลาดทองคำผันผวนแรงได้อีกนะคะ ส่วนเงินบาทที่อ่อนค่าลงนะคะ ก็ช่วยหนุนราคาทองคำในประเทศ แต่ก็ทำให้ นักลงทุนเนี่ย trading ได้ยากขึ้นนะคะ เพราะว่าแนวโน้มราคาทองคำในตลาดโลกนี่ ลดลงนะคะ sideway down แต่ว่า เงินบาท อ่อนค่าก็เลยทำให้ราคาทองคำไม่ได้ลงมากเท่าไหร่นะคะ ส่วน ปัจจัยอื่นตัวข่าวอื่นๆนะคะ ECB ก็ไฟเขียวเพิ่มเพดานเงินกู้ฉุกเฉินให้กับ แบงก์ของกรีซอีก 2,000 ล้านยูโรนะคะ แล้วก็ IMF เตือนว่าเอเชียแปซิฟิกกำลังเผชิญความเสี่ยงจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนแล้วก็ญี่ปุ่น ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศเมื่อคืนนี้นะคะ มีจำนวนผู้ขอรับประกันการว่างงานรายสัปดาห์ที่เพิ่มขึ้นมา 3,000 รายนะคะ ก็เพิ่มขึ้นน้อยกว่าคาด มาอยู่ที่ 265,000 ราย ก็ใกล้ระดับต่ำสุดในรอบ 15 ปีนะคะ ซึ่งบ่งชี้แนวโน้ม เศรษฐกิจสหรัฐในเชิงบวก ส่วนภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่าราคาทองคำแกว่ง sideway down ในกรอบสามเหลี่ยม ตอนนี้เรามองกรอบ การแกว่งตัวอยู่ที่ 1,170 ถึง 1,205 นะคะ วันนี้จะมีแนวรับที่บริเวณ 1,178 แล้วก็ 1,170 แนวต้านที่บริเวณ 1,192 แล้วก็ 1,198 ก็แนะนำให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้าน หรือถ้าดีดตัวขึ้นให้เปิด short นะคะ ฝั่ง short จะได้เปรียบกว่าฝั่ง long ส่วนตัวเลขอื่นๆนะคะ เมื่อ คืนนี้ก็มีดาวโจนส์นะคะ ที่ปิดบวกได้ 82 จุดนะคะ อันนี้ก็เป็นผลจาก ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาดีกว่าคาดนะคะ ก็คือจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ รวมถึงแรงหนุนจากหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี แล้วก็ตลาดคลายความกังวลเกี่ยวกับการปรับขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรทั่วโลกด้วยนะคะ อันนี้ก็เลยทำให้ดาวโจนส์บวกขึ้นมา ส่วน ราคาน้ำมันนะคะ ราคาน้ำมันร่วงแรงทั้งใน SMEX แล้วก็ Brent ราคาน้ำมัน ใน SMEX ร่วงลง 3.27% นะคะ ลดลงไป 1.99 เหรียญนะคะ ปิดที่ 58.94 ส่วน Brent นะคะ ลดลงไป 3.29% 2.23 เหรียญนะคะ ปิดไปที่ 65.54 ราคาน้ำมันที่ร่วงแรงนี่ก็เป็นผลจากการที่ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะคะ ก็เลยลดช่วงบวกของราคาน้ำมันที่ปรับขึ้นมาในช่วง 2 วันทำการที่ผ่านมา ส่วนเงินบาทนะคะ ก็อ่อนค่าลง ปิดไปที่ 33.51 เช้านี้อยู่ที่ 33.56 ในขณะที่ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมานะคะ โดยได้รับแรงหนุนจากตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาดีกว่าคาด ส่วน iShare นะคะ ก็ขาย Silver 89.20 ตันนะคะ SPDR ขายทอง 2.68 ตันนะคะ เหลือถือทองคำ 739.07 ตัน เรามาดูภาพเทคนิคของดอลลาร์นะคะ ภาพกราฟราย 240 นาทีนะคะ ดัชนีดอลลาร์หรือค่าเงินดอลลาร์นะคะ ปรับตัว ทำ new low แต่ MACD ไม่ได้ปรับตัวลดลงตาม จึงมีโอกาสที่แนวโน้มขาลงในระยะสั้นจะจบ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น sideway แนวรับที่ 94.2 แล้วก็ 93.5 แนวต้าน 95.0 แล้วก็ 95.7 นะคะ ให้ trading ในกรอบ ส่วน เงินบาทนะคะ ภาพกราฟราย 240 นาทีก็ยังอ่อนค่าต่อ อย่างไรก็ตามแนะนำให้ trading long เมื่อราคาย่อตัวเท่านั้นนะคะ เนื่องจาก RSI อยู่ใกล้เขต Overbought แนวรับที่ 33.4 แล้วก็ 33.3 แนวต้าน 33.6 แล้วก็ 33.8 นะคะ ให้ trading long เมื่อราคาอ่อนตัว ส่วนเบรนท์นะคะ ภาพกราฟราย 240 นาที ปรับตัวร่วงหลุดแนวรับของเส้น Moving Average 50 ส่งสัญญาณถึงภาวะพักตัว แนะนำนักลงทุน trading ในกรอบ แนวรับมีที่ 64.3 แล้วก็ 62.9 แนวต้าน 67 แล้วก็ 68 นะคะ ให้ trading ในกรอบ สำหรับ Single Stock นะคะ Siri M15X ภาพกราฟรายวันยังอ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่อง ถึงแนวรับที่เส้น Uptrend Line แล้วก็ RSI เข้าสู่เขต Oversold คาดว่าราคาใกล้ที่จะ rebound แนวรับมีที่บาท 80 แล้วก็บาท 75 แนวต้านบาท 90 แล้วก็บาท 95 นะคะ ให้ Trading Long KTB M15 ภาพกราฟรายวันแนวโน้มเป็นขาลง การปรับตัวลดลงมาในรอบที่ผ่านมามีอัตราเร่งสูงทำให้มองว่าราคาน่าจะอยู่ในระดับต่ำต่อไปอีกระยะหนึ่งนะคะ แนวรับมีที่ 19.5 แล้วก็ 19.1 แนวต้าน 20.0 แล้วก็ 20.4 ให้ Trading Short IRPC M15 ภาพกราฟรายวันเกิดแรงขายออกมามาก เป็นการปรับตัวลดลงแรงที่สุดในรอบเดือนนะคะทำให้รูปแบบแนวโน้มขาขึ้นในระยะสั้นเสียไป แนะนำเปลี่ยนกลยุทธ์เป็น trading ในกรอบ แนวรับมีที่บาท4บาท10 แล้วก็4บาท แนวต้าน4บาท40 แล้วก็4บาท50สำหรับเซ็ต50นะคะ เซ็ต50ใกล้จบรูปแบบ Head and Shoulder โดยการย้ำฐานเดิมที่ 985 แล้วก็ 990 จุด จะช่วยให้เกิด Technical Rebound ภายใต้กรอบ Sideway เราก็ยังให้ long นะคะ แนวรับมีที่ 986 แล้วก็ 981 แนวต้าน 1,000 จุด แล้วก็ 1,010 จุด เซ็ต50ซีรีส์ M15 นะคะ แนวรับ 984 แล้วก็ 977 แนวต้าน 997 แล้วก็ 1,012 นะคะ สำหรับตัวเลขวันนี้ก็จะมีทุนสำรองระหว่างประเทศประกาศ แล้วก็มีข่าวในประเทศนะคะ ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์ประเมินเศรษฐกิจไทยปีนี้โต 3% นะคะ หลังจากที่ไตรมาสแรกชะลอตัว ตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนเมษาต่ำสุดในรอบ 10 เดือนนะคะ หลังจากที่ร่วงลง 4 เดือนติดกันมาอยู่ที่ 76.6 ส่วนดัชนีความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจโดยรวมลดลงแตะ 66.0 นะคะ ก็มีข่าวผู้ว่าแบงก์ชาตินะคะเปิดเผยบาทอ่อนจากหลายปัจจัย ซึ่งบาทอ่อนก็จะช่วยหนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ และก็ยังไม่มีมาตรการเพิ่มเติมในขณะนี้นะคะสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ